อ่ะเรารู้แล้วว่า สามตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างเพจในการขายของ ดังนั้นเรามาดูกันครับ แล้ววิธีการจัดการหรือบริหารการสร้างเพจทำอย่างไร สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเพจเลย นะครับ เดี๋ยวสร้างไปพร้อมกัน สำหรับคนที่มีเพจแล้วต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ การจัดการให้มันสมส่วนหรือมีประสิทธิภาพตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ดังนั้น เวลาคุณจะสร้างเพจนะครับ คุณสามารถสร้างผ่านมือถือก็ได้ เข้าไปในแอปตัวสีน้ำเงินแล้วก็ไปเลือกที่ตัวธงแล้วก็ไปเลือกที่การสร้างเพจแล้วคุณก็ create ชื่อขึ้นมา ในธุรกิจของคุณสินค้าของคุณขึ้นมาได้ หรือคุณจะสร้างผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ ง่ายสะดวกและรวดเร็ว มีฟังก์ชันฟีเจอร์ครบ เวลาสร้างเพจง่ายมากครับ เข้าไปที่ Facebook พิมพ์ในช่องเบราว์เซอร์ก็ได้ facebook dot com นะครับ ไปปุ๊บเจอนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ และเดี๋ยวเราก็ดูกันว่ามันจะสร้างโฆษณายังไงนะครับ เรามาดูกันก่อนครับว่าถ้าเกิดเราจะสร้างเพจนะครับ อะไรที่เป็นสิ่งสำคัญ ขออนุญาต ให้ดูหน้าจอนี้นะครับ เพื่อจะได้เห็น ว่าหลักการในการสร้างเพจที่ครบองค์ประกอบมันต้องมีอะไรบ้าง เหมือนสร้างธุรกิจเราครับ ในธุรกิจในธุรกิจโลกความจริงของเรา เรามีตึกแต่เราไม่มีป้ายชื่อบริษัทเรา คนก็ไม่รู้จัก ถูกไหมเหมือนกัน เรามีเพจ เราไม่มีชื่อเพจ คนก็ไม่รู้เราขายอะไร เรามีตึกเราไม่ตกแต่ง เราไม่มีโปรไฟล์คล้ายๆกัน นะครับ ดังนั้น คุณมีเพจแล้วหรือยังไม่มี สามารถสร้างด้วยโปรไฟล์ Facebook ของของคุณเองได้ เริ่มแรก เวลาสร้างเพจ Facebook ง่ายๆนะครับ ส่วนที่สำคัญส่วนแรกคือ คุณต้องมีโปรไฟล์ Picture Page เขาเรียกว่า Page Picture ไอ้เนี่ยสำคัญแต่คนไม่ให้ความสำคัญกับมัน ตรงนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร เรื่องของแบรนด์โลโก้นะครับ ต้องเอามาใส่ตรงนี้ และที่สำคัญบางคนเนี่ยมีรูปอะไรเอาไปใส่ก่อนเวลาสร้างไม่ได้ครับ คุณต้อง ทำไซส์ให้มันตรง ขนาดให้มันตรง นี่คือสิ่งสำคัญที่อัลกอริทึมของ Facebook จะยิงหรือปล่อย เพจตัวนี้ไปหา คนให้เข้าถึงง่ายๆถ้าคุณทำถูกต้องนะครับอันนี้ส่วนแรกคือ pic โทษทีครับ Picture Page Profile นะ เราต้องมีนะครับ อันที่สองส่วนสำคัญคือ cover page เราจะเห็นหลายเพจเวลาสร้างสร้าง cover page มาเป็นไงครับ เวลาเข้าไปดูขาดบ้างขนาดไซส์ไม่ตรงบ้างหัวขาด รูปไม่ครบบ้าง อันนี้ก็สำคัญ นะครับ ส่วนที่สาม นะครับ พวกเกี่ยวกับเรื่อง about review รูปภาพนะครับ ชุมชนเมนูต่างๆพวกนี้คุณต้องให้ความสำคัญต้องใส่ให้ครบ ข้อมูลสำคัญ Facebook ชอบบอท Facebook ชอบบอทคือระบบ Facebook ที่เข้ามาเก็บข้อมูลว่าเข้ามาดูร้านค้านี้สมส่วนเหมือนกับ กรมสรรพากรมาตรวจอะ กรมพาณิชย์มาตรวจได้ร้านค้าคุณครบหรือเปล่าเหมือนกัน Facebook ก็จะมีบอทมาตรวจเออสร้างเพจขึ้นมาแล้วเอ้ยรูปตรงไหมนะโปรไฟล์มี cover page ไหมนะใส่ about ครบไหมนี่เราต้องใส่ให้ครบ มีอะไรอีกถ้าคุณสร้าง ธุรกิจในเพจคุณต้องให้เขามารีวิวด้วย เหมือนเราสร้าง ธุรกิจในโลกความจริงอ่ะต้องมี word of mouth บอกต่อ ต้องมีความมีชื่อเสียงเหมือนกันเพจก็มีเมนูรีวิวนะครับส่วนที่สี่ส่วนที่ห้า our story บอกว่าเราเป็นใคร our story ในเพจเนี่ยสร้างผ่านคอมพิวเตอร์มันเหมือนกับหน้า landing page Facebook ทุกท่านครับมันเหมือนหน้า landing page เว็บไซต์อันหนึ่งสำหรับเราบอกเรื่องราวในนี้ในหน้าหนึ่งว่าเราเป็นใครไม่งั้นมันไม่เรียก our story ฮะ เราเป็นใครขายอะไรทำธุรกิจนี้มาเพื่ออะไร เราสามารถเอาไปใส่ได้ อันที่หก ข้อความ first impression หรือ inbox อันนี้สำคัญครับเป็น auto message ก็ได้เป็นข้อความที่เราสามารถแชทขายของขายสินค้าเราก็ได้นะครับดังนั้นเวลาที่คุณสร้างเพจคุณจำไว้ว่าหกส่วนนี้สำคัญที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับมัน เวลาที่คุณสร้างแต่แรกหรือคุณสร้างไปแล้วคุณลองเข้าไปดูครับมีครบทั้งหกอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มี หรือกำลังจะสร้างให้ปรับตาม ขั้นตอนดังต่อไปนี้ขั้นตอนแรกนะครับ คุณจำไว้ว่า ขนาดของ Profile Page Picture กับ Cover Page Photo ของเพจ ต้องมีขนาดที่ตรง หลายคนสร้างเพจมาเป็นไงครับ มีรูปอะไรเอาใส่ก่อนยัดก่อน Facebook ให้ใส่ครับ แต่เหมือนกับคุณฝืนนะ เอาไปใส่ที่เขามีข้อกำหนดข้อจำกัดแต่คุณเอาอะไรไปใส่ก็ไม่รู้อ่าผ่านผ่านไปก่อน มันไม่ตรงครับดังนั้นเวลาคุณสร้างเพจมาคุณให้กราฟิกหรือคุณทำรูปก็ได้ครับ Profile Page Picture ต้องเป็นขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบพิกเซลรูปเล็กๆมีโลโก้มีแบรนด์สินค้าเอาไปใส่ นะครับอันนี้สำคัญส่วนแรกที่ผมบอกนะ อันที่สอง คุณต้องสร้าง cover page ให้เป็นขนาด แปดห้าหนึ่งคูณสามหนึ่งห้า นี่ขนาดของ device ที่เป็น พี ซี หรือตั้งโต๊ะแล้วคุณก็เอามาเบ้าใส่เวลาวางดูจากองค์ประกอบนะครับวางตามสัดส่วนนี้ออกแบบจาก Photoshop ก็ได้หรือให้ทีมงานออกแบบก็ได้ นะครับ พอออกแบบเสร็จแล้วนะครับเทคนิคพวกนี้คุณต้องให้ความสำคัญกับขนาดไซส์ของรูปภาพพวกนี้ เป็นอย่างยิ่ง ที่สำคัญเวลาคนเข้า Facebook ส่วนใหญ่จะเข้าผ่านมือถือหรือสมาร์ทโฟนถูกไหมครับดังนั้นเวลาที่เราสร้าง cover page นะครับ คุณต้องนึกถึงด้วยว่าเวลาในไซส์ที่มันเป็น ตัวของ พี ซี มันใหญ่แต่เวลาที่คุณเอามาสร้าง cover page Facebook เนี่ยออกแบบอันเดียวกันแต่รูปหรือองค์ประกอบเนี่ยให้วางอยู่ในขนาด ห้าหกศูนย์คูณสามหนึ่งห้า นี้เวลาเปิดจากเพจ เวลาเราเปิดเพจจากมือถือมันจะพอดี นะครับเวลาเราเปิดจากคอมมันก็พอดีวันนี้ตัวอย่างนะครับเวลาเราเปิดจากมือถือเห็นไหมครับ เราออกแบบทีเดียวแต่องค์ประกอบของภาพหรือข้อความเราให้มาอยู่ตรง ห้าหกศูนย์ พิกเซลกับสามหนึ่งห้าซะ มันก็จะเข้าพอดี เมื่อเรา browse ผ่านคอมปุ๊บ ใน mobile device หรือในแท็บเล็ตมันจะพอดีเลยนะครับนี่คือตัวอย่าง ที่คุณต้องให้ความสำคัญกับ Profile Page Picture กับ Cover Page Picture นะครับส่วนแรกถามว่าอาจารย์นะถ้าเกิดว่าเราไม่มี ทีมงานทำ เราไม่เก่ง Photoshop ทำไง ผมมีเว็บ ให้พวกเราเข้าไปลองใช้ดูมันชื่อ timeline cover banner dot com คุณพิมพ์เบราว์เซอร์นี้ก็ได้ครับในคอมคุณเข้าไปคุณเอารูปวางคุณเลื่อนซ้ายขวาได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยฮะ เอารูปของ Profile Page Picture เอาไปวางโลโก้เราเอารูป ตัวของ Cover Page ไปวางเป็นไงครับมันพอดีเลย นะครับออกแบบได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะดูองค์ประกอบที่ ไม่ได้ขาดไปไหนนะครับ หรือจะคิดเป็นออกแบบแบบสร้างสรรค์ก็สามารถทำได้นะครับพวกนี้ไม่ยากนะครับลองเข้าไปใช้ ในตัวเว็บที่ผมแนะนำไปก็คือ Timeline Cover Banner นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ให้ความสำคัญกับรูปภาพก่อนนะเวลาเราสร้างเพจหรือใครที่มีแล้วสร้างเพจแล้วลองไปดูซิ ว่าเราทำตรงตามนี้ไหมถ้าไม่มีทำรูปให้มันตรงหนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบรูปโปรไฟล์แล้วก็ cover page ให้มันตรงนะครับว่า มันต้องมีขนาด แปดห้าหนึ่งคูณสามหนึ่งห้า แล้วถ้าเกิดว่า แปดห้าหนึ่งคูณสามหนึ่งห้า พยายามเอารูปภาพหรือข้อความที่เราจะทำเป็น cover page ให้มันอยู่ให้เข้ากับไซส์ของมือถือด้วยคือให้มันอยู่ในกรอบของ ห้าหกศูนย์คูณสามหนึ่งห้า ด้วยโอเคไหมฮะ โอเคเราจะได้เห็นว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่ สมส่วนสิ่งที่มีประสิทธิภาพบอทเข้ามาก็โอ้ดูเพจนี้ไม่ได้ฝืนไม่ได้ยัดสิ่งที่ไม่ต้องการให้เข้าไปเพจก็จะทำให้มีประสิทธิภาพธุรกิจของในออนไลน์ของเพจคุณก็จะดีขึ้นนะครับปรับแต่งที่สองเรื่องอะไร การใส่ข้อมูลที่เกี่ยวกับเพจที่จำเป็นต้องครบถ้วนคือเรื่องอะไรครับส่วนที่สองจำได้ไหมครับที่ผมให้ดูก็คือเรื่องของเกี่ยวกับหรือ about นะฮะข้อมูลติดต่อเบอร์โทรคุณต้องมีเวลาคุณสร้างบางคนสร้างเพจมาไม่มีเบอร์โทรติดต่อนะครับคุณไม่มีช่องทางทางออนไลน์เว็บไซต์เว็บไซต์ถ้าไม่มีคุณใส่ ไลน์แอดของคุณก็ได้คุณใส่ Twitter YouTube ก็ได้เวลาที่คุณสร้างช่อง Channel พวกนี้อยู่อ่ะคุณ Copy ยู อาร์ แอล แล้วก็มาวางใส่ได้ โอเคไหมฮะหรือสินค้าคุณอยู่ในเว็บจริงๆคุณก็เอาเว็บมาใส่ นะครับที่สำคัญข้อมูลที่เกี่ยวกับแผนที่เอามาใส่ด้วย สถานที่ตั้งบ้านเราก็ได้สินค้าที่เราอยู่ บริษัทที่เราตั้งอยู่อยู่ตรงไหนเอามาปักหมุดไว้เวลา search มันจะติด จำที่ผมบอกตอนแรกได้ไหมครับว่าการ search Google เพจสามารถติดแต่โปรไฟล์ไม่ติดดังนั้นการ search มีอิทธิพลต่อการค้นหาของผู้ซื้อด้วยถ้าเราสร้างชื่อตรงเราใส่ข้อมูลครบมันก็ search ติดเราด้วยนะครับ เรามาคือชื่อเพจเป็นสิ่งที่สำคัญครับดังนั้นชื่อเพจเราเวลาเราสร้างต้องเป็นชื่อเพจที่ลูกค้าค้นหาด้วยแล้วต้องตรงหรือเจอกับเราด้วยอย่างเช่นเราทำธุรกิจ อาหารเสริม คนจะหาอาหารเสริมต้อง search คำว่าอะไรครับอาจจะลดความอ้วนดังนั้นต้องลดความอ้วน อาหารเสริมแบรนด์ต้นรักอย่างเงี้ยเราใส่แบรนด์เราตามไปด้วยนะครับ พอเราตั้งชื่อเพจเสร็จแล้วสิ่งสำคัญคือ ส่วนที่สองนะครับ add ชื่อเคยสังเกต ยู อาร์ แอล บนบนยาวๆเวลาเราสร้างชื่อเพจเสร็จแล้วหรือเวลาที่เรามีเพจแล้ว ยู อาร์ แอล ข้างบนยาวๆเป็นไงครับมันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโดยที่เราไม่ได้ตั้ง at ดังนั้นเราตั้ง at ด้วยกดไปตรงชื่อของมันนะครับแล้วก็ใส่ at เป็นภาษาอังกฤษ เพื่อเวลาที่เรา copy ยู อาร์ แอล หรือไปส่งให้เพื่อน at เราใช้ at แบบนี้ ต้นรักอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคนใช้ไม่ซ้ำกันเราก็สามารถใช้ได้มันก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ต้นรัก นี่คือตัวอย่างที่เราต้องย่อด้วยไม่งั้นมันจะยาวๆส่งให้คนอื่นส่งให้เพื่อนมันก็สามารถ ที่ทำให้เขางงหรือสามารถที่จะทำให้มันดูเกะกะวุ่นวายไปนะครับแต่นั้นให้ความสำคัญปรับแต่งที่เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดพวกนี้ให้ครบด้วย เวลาปิดเปิด คือบางร้านเนี่ยชอบไปตั้งเวลาปิดเปิด ว่าเออร้านเราในโลกความจริงเปิดแปดโมงถึงสามโมง ในเพจเวลาเราสร้างเพจร้านเหมือนกันเราก็ปิดเหมือนกันไม่ต้องครับ เปิดมันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเพราะว่าในเพจคุณสามารถตอบได้คุณสามารถมีแอดมินในการโต้ตอบได้ไอ้โลกความจริงสิร้านค้าที่คุณปิดก็ปิดไปไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปสร้างปิดหรอกเพราะในหลายเพจเวลาสร้าง ชอบไปเปิด แปดโมงถึงเก้าโมงระบบบอทมันรู้ครับว่าเวลาคุณเปิดคุณไม่มีตอบมันก็ไม่ทำนำส่งเพจนี้ไปให้ผู้คนเวลา search เจอหรือ search หาดังนั้นคุณไม่ต้องไปปิดเปิดถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ สิ่งที่คุณต้องใส่อีกคือความเป็นมาของธุรกิจคุณไอ้นี่คือ our story ครับอยู่ในคอมด้านขวามือคุณกดเข้าไปถ้าคุณยังไม่ใส่มันจะเป็น ขาวๆเมื่อคุณกดเข้าไปปุ๊บคุณก็ใส่มันเบ้ารูปได้ใส่รูปได้ข้อมูลเกี่ยวกับเพจได้นะครับ ถ้าคุณเห็นจากสไลด์นะครับข้อมูลที่เกี่ยวกับส่วนที่สองที่ให้ความสำคัญในการสร้างเพจหรือคนที่มีเพจอยู่แล้วคุณต้องใส่ให้ครบตาม หน้าจอแบบนี้เบอร์โทรต้องมีนะครับลิงก์ต้องมีเพจเราเกี่ยวกับอะไร ปักหมุดสถานที่เราอยู่ตรงไหนนะครับพอมาด้านขวาคุณต้องใส่ความเป็นมาของเพจเราทำธุรกิจเกี่ยวกับนวดนวดอย่างไรความเป็นมาอย่างไรและเราสามารถแชร์ได้จาก Our Story อย่าลืมใส่ข้อมูลเกี่ยวกับแผนที่ร้านไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเพื่อความเป็น ทางการหรือความน่าเชื่อถือของสินค้าและธุรกิจที่คุณขายหรือคุณทำ ความเป็นธุรกิจของเราเวลาเราใส่ our story นะครับ คุณใส่ให้ครบ ใส่ในรูปเหมือนมีหน้าเว็บหน้าหนึ่งเป็น landing page คุณสามารถส่งให้เขาได้ ถ้าคุณมีของขายคุณก็เอามาลงเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นสินค้าราคาเท่าไหร่ซื้อได้ นะครับ อันนี้อยู่ในเกี่ยวกับ อันที่สองที่คุณต้องลงให้ครบนะครับ อันที่สามปรับแต่งเรื่องอะไรบ้าง ใส่คุณค่าความเป็นเพจของเรา จำไว้ว่าเวลาสร้างเพจพยายามดึงหมวดหมู่รีวิวขึ้นมา แล้วคุณ Copy ยู อาร์ แอล ส่งไปให้ ลูกค้าเรา กดรีวิวนะครับ หรือถ้าคุณไม่ต้องส่งไปให้ลูกค้าเรา คุณมีหน้าร้านอยู่ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นธุรกิจ นวดสปา หรือธุรกิจที่เขาต้องเดินทางมาหาเราที่เป็นลูกค้าเรา นะครับ คุณเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปทำ คิว อาร์ Code สแกน แล้วเวลาลูกค้ามาคุณให้เขาสแกนแล้วเข้าไปรีวิว คุณก็จะได้การรีวิวเป็นแบบนี้ รีวิวหนึ่งครั้งคุณมีผลต่อการให้ดาว เพจคุณก็จะมีเพจแรงที่สามารถที่จะทำให้คนเข้าถึงได้ เพจคุณก็จะมีประสิทธิภาพ นะครับ การรีวิวพวกนี้มีผลดีต่อเพจคุณประสิทธิภาพมันก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะธุรกิจอะไร พยายามมีหมวดรีวิวไว้ นะครับ มันส่งเสริมให้การ search ติด มันส่งเสริมให้เพจของคุณมีเพจแรงที่ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ปรับแต่งที่สี่ สร้างเพจมาแล้ว เราไม่มีตังค์ในการอินไว้หรือซื้อให้คนมากดไลค์เราก็สามารถเชิญเพื่อนได้ เทคนิคของผมที่จะให้ในการเพิ่มเพื่อน แน่นอนเวลาคุณสร้างเพจคุณเป็นแอดมินเองถูกไหมฮะ คุณก็อินไว้เพื่อนคุณมา จำได้ใช่ไหมครับว่าโปรไฟล์ Facebook มีเพื่อนได้สูงสุด ห้าพัน คน คุณเป็นแอดมินคุณมีเพื่อนถึง สองพัน คน คุณก็อินไว้ทุกคนเข้ามากดไลค์ หมดคุณแล้ว คุณไปตั้งเพื่อนนายเออีกคนนึงมาเป็นแอดมินนายเอมีเพื่อน ห้าพัน คน คุณให้เขาอินไว้เพื่อนเข้ามา คุณไม่ต้องเสียตังค์เห็นไหมครับ ทุกคนสามารถอินไว้มา ดังนั้นคุณไม่ต้องเสียตังค์ คุณจะมีคนมากดไลค์ในธุรกิจหรือเพจคุณเป็นไง เยอะขึ้น ดังนั้นเทคนิคนี้คือการตั้งคนที่มีโปรไฟล์ Facebook มีเพื่อนเยอะ เอามาเป็นแอดมินและเขาอินไว้เพื่อนซะ ดังนั้นก่อนที่เขาจะอินไว้เพจคุณต้องสมบูรณ์ก่อน เพจคุณต้องน่าเชื่อถือน่าติดตามก่อน ไม่งั้นคนไม่อินไว้นะครับ นี่คือเทคนิคที่เราไม่ต้องเสียเสียเงินเสียตังค์ในการซื้อคนมากดไลค์ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคุณก็ copy ยู อาร์ แอล ไป เวลาเราสร้างเพจเสร็จ คุณ copy ยู อาร์ แอล แล้วส่งมาให้เขากดไลค์ได้ นะครับ หรือ copy ลงไปในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเวลาที่คุณกดไลค์เนาะ เชิญคนกดไลค์มันก็จะมีปุ่ม invite ง่ายๆคุณเข้าไปมีปุ่ม invite คุณกดปุ๊บ invite เพื่อนก็เลือก เพื่อนคุณที่คุณเป็นเพื่อนอยู่ คุณก็สามารถกดหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะมี ระบบแจ้งเตือนไปที่เพื่อนคุณแล้วก็เป็นไงครับ กดมาเป็นเพื่อนได้ หรือส่งไปในลิงก์ในไลน์เขาก็สามารถกดเพื่อน นี่คือไม่ต้องเสียเงินในการซื้อนะครับ คราวนี้เทคนิคเวลาที่เราเป็นแอดมินคนเดียว แล้วเราจะให้เพื่อนของเราไปเชิญอินไว้ คนมากดไลค์คุณก็ต้องตั้งเขาเป็นแอดมินการตั้งเป็นแอดมินไม่ยากครับ เข้าไปที่การตั้งค่าในเพจที่เราสร้างนะครับไปเลือกเมนูที่บทบาทในเพจ หลังจากนั้นคุณก็ใส่รหัสผ่านนะครับมอบหมายใครก็พิมพ์ชื่อ Facebook เขาเข้ามาพยายามหาคนที่ไว้ใจได้ในการเข้ามาเป็นแอดมินในเพจ จำไว้ว่าคนเราจะเชิญเขามาเป็นแอดมินและให้เขาอินไว้คนมากดไลค์เนี่ยตั้งเขาเป็นแค่ผู้แก้ไขพออย่าตั้งเป็นแอดมินวันนึงเขาอาจจะถีบเราออกได้แล้วเขาไปเป็นเจ้าของเพจเองนะอันนี้คือข้อความที่อยากจะบอกสื่อสารว่ามันสำคัญด้วยมีการฟ้องร้องเยอะมากเวลาสร้างเพจมาแล้วเป็นไงครับ โดนถีบออกแล้วเอาเพจไปทำธุรกิจของตัวเองหรือเอาเพจไปขายนะครับดังนั้นเวลาตั้ง คนมาเป็นแอดมินที่จะเชิญคนมากดไลค์ในเพจเราเนี่ย ตั้งเขาไว้เป็นผู้ดูแลแต่ถ้าเกิดเราเชื่อใจเขาได้เขาเป็นพี่น้องเป็นญาติเราสามารถตั้งเขาได้เพื่อให้มาช่วยกันทำเพจให้เกิดขึ้น นะครับให้มีคนเข้าตามเยอะๆนะครับยกตัวอย่างนะครับจากอันนี้ นะครับเวลาเราเชิญเข้ามาเราสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้นะที่สำคัญคุณต้องจำรหัส Facebook Profile ส่วนตัวให้ได้เพราะมันจะต้องยืนยันด้วยถ้าไม่ยืนยันคุณไม่สามารถตั้งได้ ไอ้เทคนิคนี้เวลาเราตั้งใครมาเป็นแอดมินในเพจเราสามารถให้เขาไปช่วยอินไว้ได้โดยไม่ต้องเสียเงิน นะครับ หรือวิธีที่สองคือเวลาที่เราย่อ ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วด้านบนของ cover page มันจะมีช่องเนาะ ด้านบนของเพจมันจะมี ยู อาร์ แอล คุณก็ copy ยู อาร์ แอล มาแล้วคุณก็เป็นไงครับเอาไปส่งใน ไลน์ แล้วก็อาจจะพิมพ์หน่อยช่วยกดไลค์กด แชร์หน่อยนะครับคุณจะมีติดตามส่วนลดนี่นั่นเขากดเข้ามาเป็นไงครับคุณก็ได้เพิ่มเพื่อนนี่คือเทคนิคอันหนึ่งเพราะการสร้างเพจคุณจะขายของได้คุณจะสร้างแบรนด์ได้ให้เกิดการรับรู้ได้เพจของคุณต้องมีคนติดตาม นั่นคือยอดไลค์ และวิธีที่จะเพิ่มยอดไลค์ง่ายๆคือการอินไว้เพื่อนหรือตั้งคนมาเป็นแอดมินแล้วให้เขาช่วยอินไว้ง่ายๆไม่ต้องเสียเงิน เพราะถ้าเกิดคุณ เสียเงินในการซื้อโปรโมทให้คนมากดไลค์หนึ่งไลค์อาจจะ สิบสามถึงสิบสี่ บาทหรือแปดบาทต่อหนึ่งไลค์และที่สำคัญบางครั้งเลือกกลุ่ม target ที่ตรงแต่บางทีอาจจะเป็นพมงพม่าเข้ามาอาจจะเราไม่ต้องการก็ได้แต่แบบนี้เราจะตรงกว่านะครับด้วยเทคนิคแบบนี้เอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูในการอินไว้เพื่อนนะครับ ปรับแต่งง่ายๆคือการตั้งค่าแฟนเพจให้เรียบร้อย เวลาคนทำเสร็จแล้วเป็นไงครับลืมเปิดการเผยแพร่นะครับเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วไปที่ทั่วไปแล้วดูซิว่าการเผยแพร่ของเพจมันมีเกิดมีคำว่าเผยแพร่ไหมถ้ามีแสดงว่าเพจเราเผยแพร่แล้วบางคนสร้างเพจเสร็จแล้วไม่ได้เผยแพร่เป็นไงครับเพจก็ไม่ปล่อยไปเอ๊ะมันไม่มีคนดูเลยไม่มีคนติดตามเพราะลืมตรวจสอบว่าเพจที่เราสร้างอยู่แล้วเรา เปิดการเผยแพร่หรือเปล่านะครับ แล้วอย่าลืมว่าเวลาที่เราสร้างเพจเสร็จแล้วเนี่ย first impression เวลาคนที่เข้ามากดไลค์ คนแรกในเพจเราหรือลูกค้าใหม่มากดไลค์เนี่ยคุณต้องตั้งข้อความให้เขาเกิดความประทับใจด้วย นะครับตั้งระบบตอบรับอัตโนมัติที่เรียกว่า Auto Message นะครับเวลาที่เราคนกดเพจมาก็จะบอกว่า ขอต้อนรับสู่เพจนู้นเพจนี้นะครับเราก็ไปสร้างเป็นข้อความให้เกิดความประทับใจเวลาเราสร้างข้อความตอบรับอัตโนมัติ เราไปที่ไหนไปที่ตั้งค่าเหมือนกันแล้วก็ไปที่ข้อความรับส่ง นะครับข้อความเสร็จแล้วเราก็กดแก้ไขนะครับมันก็จะให้เราใส่เห็นไหมมันจะมีตัวอย่างการโต้ตอบอันนี้คือ Facebook Default หรือเป็นแพทเทิร์นอยู่แบบนี้ นะครับเราก็ไปแก้ไขซะยินดีต้อนรับสู่เพจอาจารย์ต้นรัก ขอต้อนรับสู่ข่าวสารดีๆอย่าลืมติดตาม ข่าวสารอื่นๆแล้วก็ใส่ลิงก์ไลน์เข้าไปก็ได้หรือใส่เบอร์โทรเข้าไปก็ได้ เพราะถ้าเกิดเราไม่แก้ไขไม่ปรับมันก็จะเป็นข้อความที่ Facebook ตั้งเข้าไว้นะครับดังนั้นพวกนี้ปรับให้มันเป็นคำของเราซะ ขอต้อนรับสู่ เพจหมูปิ้งนะครับคุณจะได้รับติดตามโปรโมชั่นดีๆสำรอง หรือโทรสั่งที่นี่ที่ใส่เบอร์โทรไปได้หมดนะครับนี่คือการตั้งค่าข้อความอัตโนมัติเพื่อเวลากดไลค์หรือเข้ามาเป็นลูกค้าเราในเพจเขาจะได้เกิดความประทับใจ พยายามพ่วง ถ้าเกิดเราสร้างไลน์พยายามพ่วงไปด้วยเอา ยู อาร์ แอล ของไลน์เวลาอินไว้เพื่อนหรือเอาเบอร์โทรเรามาใส่หรือเอาเว็บเรามาใส่เพื่อให้เขาวิ่งไปได้เพื่อเราไปหาเจอเราได้นะครับนี่คือข้อความอัตโนมัติ ปรับแต่งที่หกคือการโพสต์เนื้อหาเรามีเพจแล้วเราปรับแต่งรูปภาพแล้วเราปรับแต่งข้อความอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วเราใส่ข้อมูลครบแล้วเอา story เรียบร้อยแล้ว วิธีการโพสต์นะครับสิ่งที่สำคัญในการสร้างเพจหรือธุรกิจคุณควรจะเน้นคำที่โดนภาพที่สื่อ เด่นแล้วก็เห็นคุณค่าในการสื่อสารอย่าขายของโดยตรงนะครับแล้วก็เน้นการแชร์การอัปเดตเนื้อหาที่สำคัญไม่ต้องโพสต์ทุกวันไม่ต้องโพสต์บ่อย นะครับตั้งเวลาในการโพสต์ได้ นะครับ การโพสต์นะครับถ้าไหนดีก็ปักหมุดนะครับตั้งเวลาในการโพสต์ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาโพสต์ทุกวันใช้เวลาในการทำคอนเทนต์สามคอนเทนต์ตั้งเวลาสามวันในการโพสต์ได้มันมีระบบโพสต์นะครับวันนี้มีระบบ Facebook Create Studio คุณก็ขาดสามารถเข้าไปตั้งได้นะครับแล้วคุณก็ตั้งเวลาโพสต์ได้นะครับ แต่สำคัญที่สุดเวลาคุณทำคอนเทนต์คุณต้องเน้นภาพที่มันสื่อภาพที่มันเด่นและภาพที่มันเห็นคุณค่า ภาพที่ดี ในการโพสต์เพจ Facebook ควรจะเป็นภาพแนวตั้งเวลาเขาดูผ่านมือถือคือคนส่วนใหญ่เวลาเข้ามือถือนะครับจะเข้า พฤติกรรมคนส่วนใหญ่ที่เข้า Facebook นะครับจะเข้าผ่านมือถือขนาดของภาพที่เหมาะสมคือขนาด หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล แนว หน้าจอมือถือเข้าไปมันก็จะดูสวยงามเวลาคนเห็นก็จะดูดีนะครับยกตัวอย่าง ตามหลักนะครับใช้ทฤษฎีของ F shape ด้วยก็ได้นะครับเวลา คนที่ดูจากหน้าจอเนี่ยสายตาเราจะมองมุมซ้ายก่อนเหมือนตัว F อะครับดังนั้นตัวหนังสือเราวางให้มันสอดรับกับดวงตาหรือสายตานะครับแบบเนี้ยตัวหนังสือจะวางอยู่เป็นลักษณะของตัว F เราก็จะได้มุมที่ดึงดูดเขาดังนั้นคำต้องโดนอย่างเช่นคำว่าอะไรเซลล์ว้าวนู่นนี่นั่นคำที่เด่นเด่นโดนโดนมันจะดึงดูดสายตาเขานะครับนี่คือตัวอย่างของการปรับแต่งเพจให้มันเกิดประสิทธิภาพสมบูรณ์ตามหกขั้นตอนนี้นะครับคุณลองไปทำดูนะครับเมื่อคุณทำดูได้แล้วเนี่ยคุณลองตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบดูว่าเฮ้ยแล้วสิ่งที่เราทำนะครับเพจที่เราสร้างหรือเพจที่เรามีเนี่ยมันครบหกอย่างนี้หรือเปล่าหนึ่ง Profile Picture Page เรา มีขนาดที่ตรงไหม Cover Page ตรงไหมเหมาะกับไปดูในมือถือไหมขนาดมันภาพขาดไหมลองสำรวจให้ครบให้ดี นะครับส่วนสำคัญที่สามพวกรีวิวรูปภาพเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เราใส่ข้อมูลครบไหม เราใส่เบอร์โทรใส่ปักหมุดเราย่อ ยู อาร์ แอล หรือยังนะครับ เราใส่ครบหรือเปล่าไปตรวจสอบนะครับมีบทรีวิวด้วยแล้วก็ส่งให้เพื่อนรีวิวนะครับ มี our story ว่าเราเป็นใครนะครับมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็แชร์หาเพื่อนด้วยแล้วก็มีข้อความเป็น first impression inbox เวลาที่เข้าเข้ามาให้เขาเกิดความประทับใจด้วยแล้วมันจะทำให้เพจคุณสมบูรณ์เมื่อเพจคุณสมบูรณ์เสร็จแล้วนะครับคุณก็สามารถสร้างคอนเทนต์ที่โดด คุณสามารถสร้างคอนเทนต์ที่เด่นดังและโดนเนี่ยสื่อสารออกไปได้เพจคุณก็จะเกิดประสิทธิภาพขึ้นนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณสร้าง แล้วคุณดูในการปรับแต่งหรือการสร้าง Facebook ตามองค์ประกอบสำคัญหกอย่างครบถ้วนเนี่ยผมเชื่อว่าเพจคุณจะเป็นเพจที่ระบบบอทของ Facebook ให้ความสำคัญแล้วนำส่งเนื้อหานำส่งเพจของคุณไปสู่ คนที่อยู่ในโลก ดิจิทัลใน Facebook ได้เห็นคอนเทนต์ได้เห็นธุรกิจที่ดีๆจากธุรกิจของคุณออกไปนะครับอันนี้คือส่วนแรกที่ฝากไว้ นะครับและเดี๋ยวติดตามส่วนที่สองว่าหลังจากคุณมีเพจแล้วคุณจะซื้อโฆษณาหรือทำการตลาดผ่านเพจอย่างไรเดี๋ยวพบกัน ใน ช่วงที่สองครับขอบคุณครับ